มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็แปลกๆนะมีพ่อคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเนี่ย ทางโรงเรียนเนี่ยให้การบ้านลูกสาวมาทำฮะแต่ว่าใน การบ้านเนี่ยมีการให้กรอกข้อมูลส่วนตัวสำคัญอะไรบางอย่างเนี่ยลงไปค่อนข้างเยอะ ผ่านไปไม่นานปรากฏว่ามีทางบริษัทประกันชีวิตโทรมาขายประกันนะโทรมาขายประกันโทรมาขายพวกประกันออมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย พอสอบถามพนักงานที่โทรมาบอกว่าเอาข้อมูลมาจากไหนบอกว่าเอามาจากการบ้านลูกเอ้า แบบนี้เนี่ยโรงเรียนเนี่ยขายข้อมูล ที่เด็กทำการบ้านให้บริษัทหรือเปล่านะครับนี่อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็เลยร้องสื่อบอกว่าให้ตรวจสอบหน่อย นี่นะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามนะชื่อนายอำนาจซึ่งบอกว่ามีลูกเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นประถมของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นอยู่ในตัวเมืองนะครับ นี่นำภาพถ่ายเป็นภาพเอกสารใบงานแบบฝึกหัดระบายสีซึ่งลูกสาวได้มาจากครูที่โรงเรียนให้ผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบหลังจากที่ผู้ปกครองท่านนี้เนี่ย ถูกตัวแทนของบริษัทประกันชีวิตโทรมาแถมโทรมาวันหยุดด้วยเสนอขายประกันและเรื่องของการออมเงินให้กับลูกสาว คุณอำนาจบอกว่าเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยลูกสาวได้การบ้านมาทำนะฮะเป็นใบงานที่สั่งให้เด็กระบายสีอาชีพที่ใฝ่ฝันซึ่งมีอาชีพตำรวจและพยาบาล และในใบงานดังกล่าวยังมีการ ให้ผู้ปกครองเนี่ยกรอกแบบสอบถามนะครับหลายข้อเลยคุณผู้ชมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยมีความประสงค์ให้บุตรเรียนถึงระดับใดมีการเตรียมทุนการศึกษาให้บุตรแล้วหรือยังคิดเรื่องการวางแผนการเงินให้บุตรเพื่อเป็นทุนการศึกษาดีไหมถ้ามีสถาบันการเงินมาช่วยเก็บออมสนใจหรือไม่ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าระบุอีกบอกว่าเนี่ยสร้างอนาคตเพื่อการศึกษาให้บุตรของท่านสามารถเก็บออมได้เท่าไหร่และให้เขียนชื่อนามสกุลและเบอร์ติดต่อกลับลงไปในใบงานนะครับ ทางผู้ปกครองก็กรอกไปหมดเลยเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับคิดว่าเป็นการบ้านลูกจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ครับ ตอน 10 โมงนะฮะ ได้มีตัวแทนของบริษัทประกันชีวิตเนี่ยโทรมาเสนอขายประกันและ ชวนลงทุนในรูปแบบของการออมเงินก็เลยแปลกใจจึงสอบถามได้ข้อมูลจากตัวแทนบอกว่าเนี่ยได้เบอร์โทรได้ชื่อนามสกุลเนี่ยมาจากใบงานของโรงเรียนที่ให้เด็กเนี่ย เอามาทำเป็นการบ้านส่งครูโอ้โหพอฟังแบบนี้ปุ๊บแหมผู้ปกครองไม่พอใจนะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
คิดเลยโทรมาประมาณก็คิดว่าคุณครูคงอยากให้เด็กๆฝึกหัดเขียนเลขที่บ้านชื่อผู้ปกครองเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมี แบบสอบถามคล้ายๆแบบสอบถามนะครับให้ติ๊กนะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าวางแผนอนาคตให้ลูกเรียนถึงชั้นระดับไหน แล้วก็มีแผนวางแผนการออมเงินประมาณนี้ครับก็ติ๊กไปตามปกติ เราก็คิดว่าเป็นข้อมูลที่คุณครูคงอยากจะสำรวจไว้เฉยๆนะครับข้อมูลส่วนตัวของผู้ปกครองมันหลุดไปบริษัทประกันได้ยังไงทั้งที่มันเป็นการบ้านลูก ก็คิดกลับไปกลับมาก็เลย คิดได้ว่าบริษัทขายประกันนะครับน่าจะแอบแฝงขายประกัน ให้ผู้ปกครองโดยผ่านใช้เด็กๆเป็นเครื่องมือ
นี่นะครับนี่คือคำถามจากทางฝั่งผู้ปกครองวันนี้มีคำตอบจากผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนายประจวบสิริพัฒน์ ได้ชี้แจงนะฮะบอกว่าเนี่ย เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้คือเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีกลุ่มคน 3 คนเป็นชาย 1 หญิง 2 แต่งกายดีเข้ามาในโรงเรียนแล้วมาแจ้งกับครูหัวหน้าสายที่ดูแลนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .3 ว่ามาจากธนาคารแห่งหนึ่งขอทำกิจกรรมส่งเสริมการออมเงินให้เด็กและแจ้งว่าได้รับอนุญาตจากฝ่ายบริหารในการเข้ามาทำกิจกรรมแล้วแต่จริงๆฝ่ายบริหารยังไม่ทราบเรื่องยังไม่ได้อนุญาตพอครูได้ฟังดังกล่าวนะครับ ก็ไม่ได้มีการตรวจสอบกลับไปยังฝ่ายบริหารจึงให้ทั้ง3คนทำกิจกรรมโดยนำใบงานแจกให้เด็กนักเรียนตามห้องเรียนต่างๆตั้งแต่ป .1 ถึงป .3 รวมกว่า100คน นะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาเก็บรวบรวมใบงานนะครับ ให้เด็กเนี่ยเอาไปทำที่บ้านจากนั้นพอวันที่ 10 พฤศจิกายนเนี่ยกลุ่มคนดังกล่าวก็ได้นำเอากระปุกออมสินมาแจกให้กับเด็กที่ระบายสีในใบงานแล้วก็กรอกข้อมูลในใบงานแล้วก็กลับไปก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แต่กลายเป็นว่าเนี่ยโอ้โหเนี่ยฮะผอ.บอกไม่รู้เรื่องนะงานนี้นะครับ เหมือนว่าครูเนี่ยก็โดนหลอกอีกทีนึงเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงเขามาเพื่อส่งเสริมการออมทรัพย์ แล้วก็ได้รับอนุญาตจากฝ่ายบริหารแล้วเนี่ยนะครับ โดยที่จริงแล้วฝ่ายบริหารก็ไม่ทราบเรื่อง นะครับเขาก็แต่งตัวมาดีเป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนนะครับก็มาบอกว่ามาจากธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณครูก็ได้ นำใบงานนั้นไปแจกให้ลูกๆได้ทำในการประพัดระบายสีอาชีพในฝันมีทั้งตำรวจทหารพยาบาลทำนองนี้
ทางผอ.ก็ขอโทษเรื่องนี้บอกว่าไม่ได้รับรู้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะเหมือนกับว่าเนี่ยครูก็โดนกลุ่มบุคคลที่อ้างว่ามาจากธนาคารเนี่ยหลอก เอาใบงานมาแจกเด็กอีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ